สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ ผักบุ้งที่ปลูกไว้นะคะ เก็บกินได้ 6-7 ครั้งลำต้นก็โทรมก็จะคว่ำกระถางแล้วค่ะ คว่ำกระถางผักบุ้งนะคะ แล้วก็นำดินเก่าไปตากแดดเพื่อวนกลับมาใช้อีก นี่จะเป็นกระถางเก่าของผักบุ้งนะคะ เนี่ยมีออกดอกด้วย ก็จะนำกระถางเก่าไปปลูกแล้วนำดินเก่านี้ตากแดดไว้ปลูกผักอย่างอื่นค่ะ ตากแดดสัก 4-5 วันนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรค สำหรับกระถางเก่าก็นำมาปลูกผักบุ้งอีกเหมือนเดิมค่ะ ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำนะคะ จะใบไม้สดก็ได้หรือใบไม้แห้งก็ได้ แล้วแต่มีค่ะ ก็ใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยประมาณ 4-5 ฟองนะคะ เพื่อเป็นการระบายน้ำเหมือนกันเปลือกไข่ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยแคลเซียมให้กับผักบุ้งเราด้วยนะคะ ดินที่ใช้ปลูกก็ผสมใหม่นะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับลงไปนิดหน่อยนะคะ โรยเมล็ดผักบุ้งลงไปในกระถางเลยนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบ ถ้าใครอยากแช่น้ำก็แช่ แต่แม่มะลิซ้อนไม่แช่นะคะ ขี้เกียจแช่ โรยลงไปเลย ใช้ดินที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ โรยทับลงไปบางๆ ไม่ต้องหนาค่ะ รดน้ำให้ชุ่ม รดน้ำเยอะๆเลย เพราะว่าผักบุ้งจะเป็นผักที่ชอบแฉะ ชอบน้ำค่ะ รดวันละ2ครั้งก็ได้นะคะ เพราะว่าผักบุ้งเป็นผักที่ชอบน้ำมาก หลังจากนั้นก็นำกระถางไปตั้งไว้บริเวณที่เป็นร่มลำไรนะคะ พอผักบุ้งงอกแล้วค่อยนำออกตากแดดตลอดทั้งวันค่ะ ที่ปลูกนี้เป็นกระถางปากกว้างนะคะ เดี๋ยวจะปลูกลงกระถาง8นิ้วอีก1กระถางค่ะ ผักบุ้งงอกแล้วค่ะ นำออกตากแดดจัดตลอดทั้งวันได้เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำชุ่มๆเลยนะคะ เพราะว่าผักบุ้งเป็นผักที่ชอบแฉะแล้วก็ชอบน้ำ จะทำให้ผักบุ้งเจริญเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ การใส่ปุ๋ยผักบุ้งนะคะ ให้ใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้แล้วแต่มีครั้งละ2ช้อนโต๊ะ 2 สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ ถ้าดินในกระถางยุบนะคะ เราก็เติมดินลงไป ดินที่เติมน่ะก็เป็นดินที่สูตรเหมือนกับที่เราเพาะเมล็ดผักบุ้งนั่นแหละค่ะ เติมลงไปแล้วก็รดน้ำนะคะ แล้วก็บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร รดทุกๆ 7 วันค่ะ น้ำหมักปลาทะเลจะช่วยให้ผักบุ้งโตเร็ว ต้นอวบ ต้นสวย และน้ำหมักปลาทะเลจะมีธาตุอาหารครบถ้วนนะคะ และควรรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ทุกๆ 3 วันนะคะ อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินทำให้ผักบุ้งเนี่ยดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย จึงทำให้ผักบุ้งโตเร็วเป็น 3 เท่าเลยค่ะ ถ้าหากว่ามีหนอนหรือว่ามีแมลงรบกวนเราก็ควรรดด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ ทุกๆ 7 วันค่ะ รดทั้งสวนเลย อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตรเช่นกันค่ะ ฉีดพ่นช่วงเย็นๆนะคะ ผักบุ้งต้นขนาดนี้ก็พร้อมที่จะตัดกินได้แล้วค่ะ เวลาเราตัดผักบุ้งกินเนี่ย เราอย่าถอนออกมาทั้งต้นนะคะ ให้ตัดเหลือโคนต้นไว้ประมาณ 3-4 นิ้วนะคะ แล้วผักบุ้งก็จะแตกยอดแตกกอออกมาใหม่ ให้เราเก็บกินเรื่อยๆอีกหลายเดือนค่ะ เราหมั่นรดน้ำหมั่นใส่ปุ๋ยหมั่น บำรุงด้วยน้ำหมักปลาทะเลแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราก็จะได้กินผักบุ้งเนี่ยหลายเดือนนะคะ เก็บกินมากกว่า 10 ครั้งค่ะ และช่วงนี้ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ เรามาปลูกผักบุ้งนะคะ ใส่เป็นกระเช้าของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะปลูกผักบุ้งเพื่อ นำมากินกับ ชาบู กินกับหมูกระทะนะคะ กินเป็นสุกี้ยากี้อร่อยมาก หรือทำเป็นผักบุ้งไฟแดงกินเลี้ยงฉลองปีใหม่กันได้เลยนะคะ เป็นผักบุ้งปลอดสารพิษนะคะ ปลูกแล้วเรายกทั้งกระถางเนี่ยประดับให้สวยๆนะคะ ปลูกแล้วก็ ทำกระถางทำเป็นกระเช้าปีใหม่ ไปไหว้ญาติผู้ใหญ่นะคะ ให้ญาติผู้ใหญ่ค่อยๆตัดกินนะคะ แล้วก็ให้ท่านรดน้ำผักบุ้งแล้วให้ผักบุ้งแตกกอแตกยอดออกมาให้กินใหม่ รับรองค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ ดีต่อสุขภาพ เรารักใครเราก็ปลูกผักปลอดสารพิษให้ท่านนั้นกินนะคะ มาปลูกผักบุ้งกันค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ให้โตเร็วแล้วก็กรอบอร่อยสวยงามค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วย ป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน แล้วก็น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืชนะคะ นอกจากนี้ยังมีต้นพันธุ์ผักต่างๆอีกมากมายเป็นผักพื้นบ้านนะคะ อย่างเช่นต้นมะตูมแขก กิ่งพันธุ์ผักหวานบ้าน กิ่งพันธุ์ผักเป็ดญี่ปุ่น หน่อกุ้ยช่ายโบราณ แล้วก็เมล็ดผักต่างๆอีกมากมายนะคะ มากกว่า 20 ชนิดนะคะ สนใจก็ทักมา สำหรับวันนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ